เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมให้การต้อนรับ ดร.ทองใส เทียบดอกไม้ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมอาคาร 6 โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้ดร.ศิริชัย ศิริไป รองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมให้การต้อนรับ ดร.ทองใส เทียบดอกไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามคนใหม่ โดยมีคณะครู บุคลากร กรรมการสถานศึกษา และคณะนักเรียนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ตามคำสั่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามที่ 57/2564 ลงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นายทองสาย เทียบดอกไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงยืน ได้รับคำสั่งให้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม และมีกำหนดการเดินทางมารับตำแหน่งในวันพุธที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2564 นั้น ในการนี้โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามจึงมีกำหนดให้การต้อนรับ โดยมีกรรมการสถานศึกษาได้กล่าวแสดงความยินดีและมอบช่อดอกไม้ของที่ระลึก ด้านนายทองใส เทียบดอกไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามกล่าวว่า การได้รับตำแหน่งให้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ที่จะได้นำความรู้ความสามารถที่มีอยู่มาพัฒนาโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม ให้ก้าวล้ำนำหน้าในอนาคต และจะทำงานสานต่อนโยบายของผู้อำนวยการโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามท่านเดิมที่ได้ปูทางไว้ เพื่อให้โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามเจริญรุ่งเรืองต่อไป
มากจะไม่ค่อยมีความสามารถทางด้านวิชาการ
ค่ะเพราะว่าล่วงเลยเวลามาพอสมควรนะคะ